สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ five rare squishy นะคะ เราจะรีวิว squishy 6 ตัวที่หายากนะคะ แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงกับเลข 5 เนาะก็ five rare นั่นแหละเนาะขอเครดิตก่อนเลยนะปีมขีดฮัสขีดฟอยขีดคริสขีดช็อปนะคะ หรือพี่พิมพ์นั่นเองนะคะ มาเริ่มกันเลย ก็จะมีชิ้นแรกเป็นอันนี้นะ คือว่าเมมเริ่มเต็มแล้ว ต้องรีบรีวิว แคกมันมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยแคกยังไงเราแคกไม่เป็นเรากากมาก สายซาไฟดิ้งค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นชิปเปอร์ ชอปเปอร์นะคะ ชอปเปอร์เลยนะ นี่นะ ของวันพีชนะคะ สายซาไฟดิ้งเหมือนกัน ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นชิคิล่าอุ้ยสองตัว ชิคิล่าเองนะคะ หรือเป็นลูกเจี๊ยบนะ มันไม่ใช่เป็ดนะคะ นิ่มมาก ใครรู้ว่ามันอยู่ในเรื่องอะไรก็บอกนะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นกัปปะนะคะ ไม่งั้นก็คัปปะนะคะ ไม่แน่ใจ นี่เนาะ กินแตงกวาอร่อยอร่อยแรเหมือนกันนะ แท็กซ์นะคะ โอ้ย เราไม่อยากรีวิวช้า ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็น นี่นะ เป็นแกะ Thunder Chips นั่นเองนะคะ ลายเส้นนะคะ นี่นะคะ ไม่แข็งนะนิ่มมาก ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วด้วย ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็น King Dog นะ แรมากนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้channel เราด้วยนะคะ ต้องรีบพูดเพราะว่ากลัวแบบเมมเต็มนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย